สะสมความร้อนเอาไว้ เธอมันหนาวกว่าที่คิดเยอะมากดิฉันต้องสะสมความร้อนเอาไว้ก่อน นี่นะคะ
แล้วใครจะเช็คสัญญาณอ่ะอยู่บนสัญญาณ
นะ เดี๋ยวเราดูเองได้เดี๋ยวเราดู
มาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอมาแล้วเหรอขึ้นแล้วเหรอขึ้นแล้วเหรอ
เออเออเออ ลองลองเปิดดู
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเออขึ้นแล้วเหรอขึ้นแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
test test สโล test test เออพี่ออยไม่มา
พี่เราไม่มาเดี๋ยวเขาเช็คคอมเมนต์ก่อนนะ
สักครู่นะคะจีจี้กำลังดูในนี้
ต้องสั่นๆนิดนึงนะเอ้ยโทษทีโทษทีโทษที
แป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
เหมือนใน YouTube ขึ้นแล้วนะแต่บน Facebook ก็ บน Facebook ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกำลังกำลัง
ผมว่าปกติอ่ะขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นแล้วเห็นตัวเองไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน โอเค อ่ะได้งั้นเรา อุ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเรา ปิดเสียงอ่ะโอเคฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Bonjour Bonjour de Paris ค่ะก็คือสวัสดีจากปารีสค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆนะคะทั้งทุกคนที่ชมอยู่บนเพจนะบน Facebook หรือว่าทุกคนที่อยู่บน YouTube เช่นกันนะคะดิฉันก็พูดแบบค่อนข้างรัวรวนมากนะคะตอนนี้จีจี้อยู่ในห้องในโรงแรมเนี่ยแหละก็พอดีว่าเรากำลังเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ เรากำลังจะลงไปข้างล่างแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยย่านเนี้ยแบบ มันเป็นย่านที่มันแบบมันน่ารักมันเป็นย่านน่ารักย่านเก๋มันมีแบบร้านอาหารเก๋ๆและที่สำคัญคือไม่แพงแล้วร้านอาหารแน่นมากตรงนี้ทุกคนแล้วมันเป็นแบบร้านอาหารแบบเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูมันเป็นร้านอาหารแบบสำหรับเด็กๆนักศึกษาสำหรับวัยรุ่นสำหรับ young adult ที่แบบราคาไม่แพงแล้วก็แบบอาหารก็ comfort food ทานง่ายอะไรอย่างงี้นะแล้วก็เออเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงแล้วเราก็รู้สึกว่าใครก็ตามที่มาปารีสอะแล้วรู้สึกว่าแบบโอเคแบบร้านดังมีใน list ใช่ไหมแต่เราก็อยากจะแบบ get local บ้างอะไรบ้างเฮ้ยย่านเนี้ยคือปังอ่ะเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะทุกคน
มีคุณออนิชามาทักทาย
ฮัลโหล คุณอนิชา
คุณอ้อ มาทักทาย
พี่อ้อสวัสดีค่ะ
อ่าคุณบุญชัยมา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณบุญชัยโอ้โห มาเลยขายใหญ่พี่ออยเหรอพี่ออยเดี๋ยวพี่ออยกำลังมาแหละพี่ออยพี่ออยน่าจะกำลังดูอยู่เหมือนกันนะคะจริงๆก็อันนี้โดยรวมก็คือเป็นโรงแรมมันนี่อยู่ในห้องโรงแรมนะ
พี่ออยอยู่ไหนอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะแม่นิดมาแม่นิด
สวัสดีค่ะคุณวรณีสวัสดีค่ะอาปังงั้นเราไป
ไปไป
ไปเที่ยวกันเลยนะคะออกจากห้องออกจากห้อง
เอาคีย์การ์ดก่อนนะ
เอาเดี๋ยวคีย์การ์ดเดี๋ยวเข้าห้องไม่ได้เอาคีย์การ์ดอยู่ไหน
เออคีย์การ์ด
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวนะขอเช็คคีย์การ์ดก่อน
สักครู่
นี่อันนี้คีย์การ์ดอันนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไร
อันนี้ เราอยู่ที่โรงแรม Hotel Apollonia Mouffetard ค่ะ Mouffetard อันนี้มันเป็นชื่อของถนนในย่านนี้อามาทุกคน
อ่ะเดินออกไปค่ะเซ็นเซอร์ค่ะเลยค่ะ
มาค่ะเปิดมาปุ๊บเห็นไหมออกมามันจะแบบพอดีตอนนี้แม่บ้านเขากำลังจะมาเก็บห้องนะคะนี่หน้าห้อง
เราก็ต้องติดป้ายดู notice
เออเออติดไปก่อนแต่เดี๋ยวเขาไม่มาเก็บของปะ
ยังอันนี้นะ
โอเค
แม็กซี่เดออะไรวะ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออโอเคไปก่อนเพราะเดี๋ยวเราไลฟ์แป๊บนึง Bonjour Bonjour
โอเคเราจะให้ชม
โอเค
อ๋อนี่นี่เมื่อกี้พาดูไฮไลท์
อ่ะพาดูไฮไลท์เขาเขาทำงานอยู่อะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นออกไป
Excusez-moi. Vous vous dérange ici on vous bloque?
อืม
Ah oui, d'accord, on va passer par là. <laughs> Désolé, oui, c'est ok. ไม่เป็นไรพอดีเขาต้องการเดินแล้วมันแคบนิดนึง
อะอะไรไหน
อ่ะนี่ค่ะอ่ะไหนๆเดินมาตรงนี้พอดีนี่ทุกคนตรงหน้าระเบียง ออกมาไม่ใช่หน้าระเบียงเลยหน้าห้องแล้วคือออกมามันก็จะเป็น common area แบบนี้นะคะเป็นชั้นๆอ่ะเดี๋ยวลิฟต์มาแล้วลิฟต์มาแล้ว อืมอืม ลิฟต์มาแล้ว นี่เลย
ดีไป
ใช่ทุกคนจะตกใจว่าแบบทำไมแบบโรงแรมที่นี่ถึงถึงแบบมี decoration เป็นลูกโป่งเอ้ยลูกบอลลูน มันเป็นธีมของเขาโรงแรมนี้เป็นเครือของ Best Western นะคะ เดี๋ยวดิฉันดูคอมเมนต์นิดนึง now playing เดี๋ยวนี่ยังไม่ถึงข้างล่างไม่ไม่รู้สัญญาณจะขาดหรือเปล่านะอยู่ในลิฟต์เดี๋ยวรอก่อน
ก็ขาดก็ต่อไปเรื่อย
เออถ้าขาดถ้าสัญญาณขาดก็ตอบไปเรื่อย
ๆนี่คุณหวานเหรอคุณหวาน
ๆคุณหวานสวัสดีค่ะ
คุณหวานมาทักทาย
Hello จ้า Bonjour ค่ะ
น้องชูวันนี้
Bonjour ค่ะมาเดี๋ยวเราพามาเดินย่านเก๋รอบๆโรงแรมกันมาค่ะ
เฟียสอินปา
อาเวียเวียซินฟอง นี่ออกมา นี่บริเวณหน้าโรงแรม โอเคฮัลโหลพี่อ้อยแล้วคือแบบ location ดีมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือแบบ ออกมาปุ๊บมันก็คือแบบสามารถเดินใช้ชีวิตได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Le moment du client, si tu m'as
Bonjour.
Bonjour.
Bonjour, euh, j'aimerais <laughs> vous demander si on peut... Oui, oui, si, si on peut avoir euh, les nouvelles serviettes.
Euh, oui, bien sûr.
Oui, <laughs> bah dans, dans la chambre.
Euh, dès que vous rentrerez.
Oui, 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 pas maintenant.
Vous avez mis le nettoyage de la chambre?
Euh, hier, oui.
Ouais, vous vous donnez la- des serviettes, les femmes de chambre.
Euh, bah, on a toujours les, les...
Vous les avez mises par terre?
Euh, pas par terre, bah, sur l'étage, mais bon, c'est, c'est, c'est pas les nouvelles.
Quand vous voulez qu'elles soient changées, les serviettes, mettez-les au sol. C'est comme ça que les femmes de chambre savent qu'il faut les changer. Vous ne les mettez par terre.
Ah! Non, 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 je savais, on savait pas qu'il faut.
Non, non, pas de souci, mais si vous voulez que les serviettes soient... Je vais leur dire là aujourd'hui, mais si vous voulez que les serviettes soient changées, mettez-les par terre. Comme ça, les femmes de chambre, elles savent que vous voulez les changer. En fait, si vous les suspendez pour les femmes de chambre, ça veut dire qu'il faut les garder.
D'accord, d'accord, oui, ça marche.
Donc, c'est pour ça qu'elles les mettent en chambre.
Ah oui, d'accord, ok. Bah,
C'est quelle chambre votre chambre?
c'est,
quarante-neuf, il me semble.
non, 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 c'est trente-six.
Ok, parfait.
Ok.
Et aussi euh, <laughs> pour, pour les, les, les cartouches de café.
Oui.
Oui. Et, et,
แก้วกาแฟแล้วก็ชุดแคปซูลอ่ะ
et oui, oui, oui. Le corps, le corps et, et, et les verres papier.
Oui, très bien, elles vont vous remettre ça.
D'accord, oui. Je vous remercie. Oui.
Bonne journée à vous.
Oui. Bonne journée à vous aussi. Oui. ค่ะ ขอ